พระพาหาขาดถึงกลางพระองค์ จากนั้นพระเจ้าแปรยังทรงทำให้พระบรมดิลกได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองพระองค์เสด็จสวรรคตบนช้างทรงเชือกเดียวกัน เล่ากันว่าพระเจ้าแปรไม่ทราบว่าพระองค์กำลังสู้รบกับสตรี กระทั่งพระองค์ทรงฟันศัตรูบริเวณไหล่ในจังหวะที่ร่างกายทรุดจนหมวกเหล็กที่สวมใส่นั้นหลุดออก พระองค์จึงทรงเห็นผมยาวของสตรี พระราเมศวรและพระมหินทรงขับช้างเข้ากันข้าศึกและทัพหน้าของพม่า ออกจากทุ่งภูเขาทอง จากนั้นทรงนำช้างพร้อมทั้งพระศพของสมเด็จพระราชชนนี และพระคณิษฐาภคินีกลับเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิใช้เวลาในการรวบรวมกองทัพแล้วจึงถอยกลับเข้าพระนครเช่นกัน อ้างอิงจากพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ส่วนพระเจดีย์ที่นำมาให้ชมกันเป็นพระเจดีย์สีทอง สร้างขึ้นเพื่อสดุดีในวีรกรรมอันห้าวหาญของสมเด็จพระสุริโยไทยที่ทรง